ดู power แต่ละแบรนด์ครับผมโอ้โหครับมีแต่ ชั้นนำล้วนครับผมถ้าถ้าแบรนด์ใหญ่ครับเขาจะส่งสัญญาณแบบ เอ เอส เข้ามาไหมครับผมครับ จะมีสัญญาณเข้ามาครับเป็นระบบดิจิตอลเข้ามาทั้งหมดครับ โอ้โหครับ แต่ละทีมครับ อันนี้สุดยอดครับ เขามี stage box ทุกคันทุกเครื่องเลยครับ stage box ทุกตัวทุกตัวเลยนะครับสำหรับชุดนี้ครับผม แต่ละค่ายถือว่าสุดยอดทั้งนั้นค่ายเราเป็นระบบสายสัญญาณอยู่เลย <laughs> โอ้โห สุดยอดครับผมครับเดี๋ยวเรากลับนำเข้าพัฒนาครับในการ demo ครับผม
พ่อค้าแม่ค้า
ดูครับผม
นะครับ
สุดยอดครับผมสามแถวก็ยังมาครับผมครับ
แล้วก็ทีมชุดแล้วนะ
ดูของเราครับ <laughs> ดูของฝั่งดูครับเป็นพวงครับของผมก็พวงเล็กครับผมครับ
สิบเอ็ดเครื่องนะครับแล้วก็ทีมรถแห่ทั้งยี่สิบสี่คัน วันนี้ที่มาร่วมใจกันนะครับ
วันนี้ครับก็มาสองครับชัยภูมิมีเอกซาวกับเอฟ
ค่าใช้จ่ายเราทำบุญให้กับวัดราชบรรทม
เอ ครับผมครับ นี่ก็มาช่วยงานหลายจังหวัดครับผมครับ
เดี๋ยวผมเกินประวัติคร่าวๆของ
วันนี้มาตัวเป็นๆตัวจริง
เมื่อเช้าสับขาหลอก
เช้าเปิดสี่ใบโชว์ไปก่อน
สี่ใบบ้างหกใบแปดใบเอ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอกซาวด์ชัยภูมิ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนทอดทอนฤดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่ากว่า ที่ห้องเบอร์ห้า มีเสียงพูดจาเบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่าแนบหูฟังข้างฟ้าเบาๆเหมือนแฟนเราที่เขาฆ่าฉัน ไม่สับปะดน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลมไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกันเขามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ แฟนฉันนั่นเองแหละนะ